เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะมาที่อนุสรณ์สถาน นะกรุงเทพมหานครเพราะว่าวันนี้ มางาน งานศพรุ่นพี่อายุเจ็ดสิบหก ก็เสียชีวิตแบบ กระทันหันเลยอ่ะนะแบบว่าแบบ เอ่อหัวค่ำก็ยัง แบบคุย ได้อยู่เลยอ่ะเช้าก็เสียชีวิตละ ชีวิตคนเรามันมันไม่แน่นอนจริงๆนะมันไม่แน่นอน นะพอดีเป็นรุ่นพี่ที่รักกันมากก็เลย รุ่นพี่ก็เลยแบบว่ามา มามา มางานศพนี้นะแล้วก็คงอาจจะอยู่ถึงปีใหม่เพราะว่าที่สมุทรสาครก็จะมี เอ่อ งานมุทิตา ของอุปชาด้วยนะของอุปชาด้วยนี้นี่ก็คือเอ่อ อนุสรณ์สถานนะที่ กรุงเทพมหานครนะซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะที่เป็นการรำลึกถึงผู้มีพระคุณต่อประเทศชาติไม่ว่าจะเป็น ทหารหาญหรือเป็น พระมหากษัตริย์ราธิราชเจ้าอะไรทั้งหลายต่างๆเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้น ในวันนี้หลวงพี่ก็จะพูดในเรื่องของ พุทธธรรมนะ ครั้งที่สองนะ ก็ ของหลวงพ่อประยุทธ์ประยุทธ์โตนะ เมื่อคราวที่แล้วก็ พูดไปถึงหน้าหกร้อยวันนี้ก็จะพูดต่อ นะถึง ประมาณหน้าสัก เก้าร้อยกว่าๆนะ ก็ในเรื่องที่หลวงพ่อท่านได้ ได้ได้ได้บันทึกไว้ในเรื่องของความสุขนะว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ย ท่านบอกว่า เออมันก็จะต้องดำเนินชีวิตนะดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะปฏิบัติให้ถูกต้องนะ ต่อชีวิตของตัวเองนะต่อสิ่งแวดล้อมนะเออแล้วก็ เอ่อ ต่อแบบว่าคือทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งสังคมแล้วก็ธรรมชาตินะท่านบอกว่าผู้ที่ดำรงชีวิต เอ่อที่ถูกต้องเนี่ยก็ย่อมเอ่อ มีชีวิตที่ดีงามนะมีความสุขที่แท้จริงเพราะว่า ความมีชีวิตนะของตัวเองเนี่ยให้ถูกต้องต่อสภาพแวดล้อมนะต่อสภาพของสังคมเนี่ยเพราะว่า อย่างสภาพแวดล้อมเนี่ยเราก็ต้องดูนะว่าสถานที่แต่ละแห่งเนี่ยสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันอย่างในยุโรปอย่างเงี้ยนะในยุโรปเราจะไปแบบ รับประทานอาหารทิ้งกว้างถึงแม้ว่า เอ่อ เราจะมีเงินซื้อแต่ว่าในยุโรปเนี่ยบางทีแบบการปลูกพืชผักอะไรมันยาก ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินซื้อแต่ว่าเรารับประทานอาหารแบบ แบบยังไงอ่ะแบบทานเหลือๆไว้เนี่ยโอ้เขาเขาว้าวเลยนะนี่คือสภาพแวดล้อมถ้าเมืองไทยมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าอย่างแบบ ต่างประเทศเนี่ยบางทีไม่ได้เลยนะหรือว่าอย่างสภาพแวดล้อมเนี่ยนะอย่างในกรุงเทพเนี่ย เราจะมาเดินถอดเสื้อแบบ แบบเดินชายหาดได้ไงจะมาเดินใส่ชุดว่ายน้ำได้ไง นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ สภาพแวดล้อมสภาพสังคม นะสภาพของธรรมชาติเนี่ย หลวงพ่อประยุทธ์ท่านบอกว่าเราก็ต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะเราถึงจะมีชีวิตที่ที่ดีงามแล้วก็มี มีความสุขที่แท้จริง นะอันนี้อันนี้อันนี้หลวงพี่ไม่ได้พูดเองนะท่าน ท่าน ท่านกล่าวไว้นะในในพุทธธรรมเล่มนี้นะว่า เอ่อ คนเรานั้นจะมีความสุขอย่างแท้จริงเนี่ยก็ต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะคือจะต้องปฏิบัติถูกต้องต่อชีวิต ของตนเอง ต่อสภาพแวดล้อมทั้งทางสังคมทางธรรมชาติ นะและทางวัตถุโดยทั่วไปรวมทั้งเทคโนโลยีคนที่รู้จักดำเนินชีวิตได้ถูกต้องย่อมมีชีวิตที่ดีงาม นะและมีความสุขที่แท้จริง นะซึ่งหมายถึงการมีความสุขที่เอื้อต่อการ เอ่อ ต่อการเกิดมีความสุขของผู้อื่นด้วยคือทั้งตัวเองทั้งผู้อื่นน่ะก็มีความสุขด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ เอ่อ นอกจากนี้นะในเรื่องของเอ่อ พอดีหลวงพี่มาก็เอ่อ น้อง น้องที่อยู่เชียงใหม่ไม่ได้มาด้วยนะนะไม่ได้มาด้วยหลวงพี่ก็เลยต้องต้องพอดีมีให้พี่ก็ช่วยก็ไม่เป็นไรก็ขลุกขลักบ้างนิดหน่อยก็ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะก็ ในเรื่องของ ความสุขนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของเอ่อความคิดนะความคิดจะต้องคิดแบบว่าคิดให้ถูกวิธีนะ ว่า เราจะคิดยังไง นะ ถูกวิธีที่หนึ่งอาจจะไม่ถูกอีกที่หนึ่ง นะมีระเบียบที่หนึ่งอาจจะไม่มีระเบียบอีกที่หนึ่ง นะอย่างไปเดินชายหาดก็ใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมถ้าเกิดไปใส่สูทเดินชายหาดมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะนะคิดแบบมีเหตุมีผล คิดแบบเจือกุศลเข้าไปด้วย นี่คือความคิดที่ถูกต้องคิดถูกวิธี นะคิดมีระเบียบนะคิดมีเหตุมีผล คิดให้ถูกต้องตามหลักกุศล นอกจากนี้ในพุทธธรรมเล่มนี้ในหน้าหกร้อยห้าสิบห้า หลวงพ่อประยุทธ์หรือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยก็ได้ ทรงบันทึกไว้นะว่าเรานั้นเนี่ยไม่พึง ไม่พึงหวน หวนให้กับอดีตนะอย่าไปนึกถึงอดีตที่ผ่านมาที่มันผิดพลาดไปแล้วมันกลับคืนมาไม่ได้แล้ว นะมันกลับคืนมาไม่ได้แล้ว แล้วก็อย่าไปเอ่อเพ้อกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอันนั้นมันเป็นอนาคต ให้เรานั้นเนี่ยอยู่กับ ปัจจุบันขณะนี้มากกว่าการมีการอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยมันทำให้เราเป็นผู้ที่มีสติ นะมีสติระลึกรู้ นะท่านยกพระบาลีของพุทธเจ้าว่า เราเนี่ย ควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ นะใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาในวันพรุ่งนี้เหมือนอย่างเพื่อนหลวงพี่เนี่ยที่เมื่อกี้หลวงพี่บอกไปอ่ะ คืนนี้ยังคุยอยู่เลยอ่ะเช้าเสียชีวิตแล้วอ่ะ นี่คือเรื่องจริงๆอ่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอากาลิโกจริงๆคือแบบว่าไม่มีจำกัดการไม่มีจำกัดเวลาเลยนะอันนี้ก็มีในหลวงพ่อประยุทธ์ที่ท่าน เอ่อท่านได้ บันทึกไว้นะ หลวงพี่จะอ่านให้ฟังนิดนึงว่า เราไม่พึงหวน ละห้อยถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่พึงเพ้อหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดเป็นอดีตสิ่งนั้นก็ล่วงเลยไปแล้วสิ่งใดเป็นอนาคต สิ่งนั้นก็ยังมาไม่ถึง นะ ส่วนผู้ใดมองเห็นแจ้งชัดซึ่งสิ่งที่เป็นปัจจุบันในกรณีนั้นๆย่อมไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน นะ ควรทำความเพียรเสียแต่วันนี้นะ ใครเล่าจะรู้ได้ว่าความตายจะมาในวันพรุ่งนี้ นะ นะทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ใครเล่าจะรู้ได้ว่าความตายมาในวันพรุ่งนี้กับพญามัจจุราชแม่ทัพใหญ่ไม่มีการผัดเพี้ยนได้เลย นะผู้ที่เป็นอยู่อย่างนี้มีความเพียรทั้งวันทั้งคืนนะย่อมมีแต่ความเจริญ นะควรทำความเพียรแต่วันนี้ใครเล่าจะรู้ถึงว่าความตายจะมาในวันพรุ่งนี้ นะเพราะนั้นเราท่านทั้งหลายจะได้อยู่ในความไม่ประมาทนะในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เปรียบเทียบหลักธรรมของความประมาทไว้หมายถึง เปรียบเสมือนรอยเท้าช้างซึ่งเป็นรอยเท้าใหญ่กว่ารอยเท้าสัตว์ทั้งหลายหลักธรรมข้ออื่นนั้นก็คงเปรียบได้ได้กับรอยเท้าเสือรอยเท้าเอ่อ ลิงค่างอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าทุกรอยเท้านั้นเนี่ย มันก็จะเล็กกว่ารอยเท้าช้าง นะจะอยู่ได้ในรอยเท้าช้างหมดเลยเพราะฉะนั้นในหลักธรรมเรื่องความไม่ประมาทเนี่ย จึงถือว่าเป็นหลักธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นในวาระสุดท้ายก่อนเอ่อเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยพระองค์ยังได้ทรงตรัสเป็นพระบาลีว่า อัมเหหิภิกเว อามันตยามิโว วยะธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ซึ่งมีความหมายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายย่อมมีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ขอเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดโยมปัจฉิมโอวาทที่เป็นมรดกธรรมมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าได้อยู่ในความประมาทนะ กิจใดที่ทำวันนี้ก็ทำตั้งวันนี้อย่าไปผัดวันประกันพรุ่งเหล่านี้เป็นต้น นอกจากนี้ในพุทธธรรมเล่มนี้ก็ยังเป็นการกล่าวถึงหลักธรรมในเรื่องของการดำรงชีวิตว่าเรานั้นจะต้องดำรงชีวิตแบบผู้ที่มี พรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรมคืออะไรอ่ะก็คือเมตตาความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขนะ กรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เมตตากรุณามุทิตาแสดงความยินดีเมื่อเขาเจริญประสบความสำเร็จ อุเบกขา วางใจเฉยเมื่อ ประสบกับความผิดหวัง หรือแม้แต่ในเรื่องของสังหวัตถุสี่ นะที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้นะในหน้า เจ็ดร้อยเก้า ว่าสังหวัตถุสี่ก็คือทาน การให้ปันการช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้ที่ อะไรอ่ะผู้ที่ ผู้ที่ ยากจนกว่าผู้ที่อ่อนด้อยกว่าผู้ที่ขาดแคลนกว่า นะ ปิยวาจา วาจาที่ไพเราะอ่อนหวาน นี่ก็ถือว่าเป็นหลักธรรมที่สำคัญ คนทำบุญมาก โหทำบุญเยอะแยะแต่ปากไม่ดีอ่ะปากชอบว่าคนอื่นตินู่นตินี่อะไรเงี้ย ไม่เป็นปิวะปิยวาจาเนี่ยไม่ได้มันต้องเป็นทานปิยวาจาอัตถจริยา นะการ คบหาแล้วก็สมานตัตตา นะการเป็นมิตรที่ดีเหล่านี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่ หลวงพ่อประยุทธ์ได้สอนไว้ในพุทธธรรมนี้คุณโยม พุทธธรรมพุทธะคืออะไรพุทธะคือความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธรรมคืออะไร ธรรมก็คือธรรมชาติ เพราะนั้นพุทธธรรมก็คือธรรมชาติแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานความที่จะมีความสุขได้นั้นเนี่ยเราก็ต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะทั้งในทางสังคมในทางแวดสิ่งแวดล้อมในทางธรรมชาติเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น ในหลักธรรมที่หลวงพ่อประยุทธ์ได้ รจนาไว้หรือแม้แต่ในเรื่องความหมายของสมาธินะว่าท่านหมายว่า สมาธินั้นคือความตั้งมั่นของจิตนะความตั้งมั่นของจิตที่เราทำสมาธิจิตมีความตั้งมั่นนะภาวะที่จิตแน่วแน่ต่อสิ่งกำหนดนะ แน่วแน่ต่อสิ่งที่กำหนดนะหรือที่เรียกว่า เอกัคคตารมณ์ นะภาวะที่จิตมีความเป็นหนึ่งเดียวนะการที่ จิตแน่วแน่แนบสนิทกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านไม่ส่ายไม่วอกแวกเนี่ย อันนี้แหละถือว่าเป็นสมาธิ นะหรือเติมอย่างของหลวงพ่อพุทธาเข้าไปด้วยก็ได้ก็คือความว่าง ความว่างเพื่อจะไปสู่ โลกุตระ สุข สุขที่แบบว่า เหนือจากอุปกิเลสทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น นะ นอกจากนี้ เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคได้ทรง ออกผนวดนะแล้วใน คืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก นะที่ พระพุทธองค์ได้ทรง บำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะพระองค์ก็ได้ทรงตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐก็คือ ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์นะก็คือ ความที่ทนได้ยากนะสิ่งทั้งหลายทนได้ยากนะ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ นะสมุทัยนะสมุทัยก็เป็น เป็นเหตุแห่งทุกข์นะความมีในเรื่องของโลภะโทสะโมหะ นะ นิโรธ ความดับทุกข์ ว่าเราจะดับทุกข์ยังไงก็ดูถึงเหตุ เหมือนอย่างที่ พระอัสสชิ ได้ ตอบคำถามกับพระสารีบุตร ที่พระสารีบุตรตอนนั้นยังไม่ได้บวชเป็นเพียงอุปติสสมานพ เห็น วัดปฏิบัติของพระอัสสชิซึ่งมีความสำรวม ได้เข้าไปถามพระอัสสชิว่า ท่านนักบวชผู้เจริญ ท่านมีกิริยามารยาทงดงามเรียบร้อยยิ่งนักใครเป็นศาสดาของท่าน ศาสดาของท่านตรัสสอนท่านว่ายังไง พระอัสสชิตอบว่า พระโคตมะพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา สิ่งที่ตรัสสอนเราก็คือ สิ่งเหล่าใด ทำเหล่าใดเกิดแต่เหตุนะเราย่อม ดับถึง เหตุ แห่งธรรมนั้น คำพูดของพระอัสสชิเนี่ยทำให้อุปติสสมานพหรือพระสารีบุตรเนี่ยเกิดความเลื่อมใส แล้วก็เลยไปเล่าให้โกริตะฟัง ว่าเนี่ยไปเจอนักบวชคนหนึ่งโอ้เป็นลูกศิษย์พระสมณะโคดม โคตมะพุทธเจ้าโอ้โห สุดยอดไฉไล วาจาเฉียบคม เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ ทำเหล่าใดเกิดแต่เหตุเนี่ย นะเราก็พึงหาเหตุและความดับ แห่งธรรมนั้นเพราะฉะนั้นในนิโรธในเรื่องความดับทุกข์และมรรคมีองค์แปด ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคมีองค์แปดก็คือความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เปรียบเทียบไปแล้วก็คือ ศีลสมาธิปัญญา โดยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะคือศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิคือสมาธิ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็นความจริงอันประเสริฐหรืออริยสัจสี่ที่ พระศาสดาได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะซึ่งหลวงพ่อประยุทธ์ก็ได้กล่าวไว้ใน ในอริยมรรคเล่มนี้ในหน้าแปดร้อยสี่สิบเก้าแล้ว นะนอกจากนี้นะซึ่งเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดนึงดีกว่านะเพื่อเป็นการ ประเทืองปัญญาของพวกเราทั้งหลายนะ ว่า ทุกข์แปลว่าความทุกข์หรือสภาพที่ทนได้ยากได้แก่ปัญหาต่างๆของมนุษย์กล่าวให้ลึกลงไปอีกก็หมายถึงสภาวะของสิ่งทั้งหลายที่ตกอยู่ในกฎธรรมดาแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซึ่งเป็นภาวะบีบคั้นกดดันขัดแย้งขัดข้องนะ เอ่อสมุทัยอ่ะเรียกแปลว่าเหตุแห่งทุกข์นะหรือสาเหตุให้เกิดให้ทุกข์เกิดขึ้นได้แก่ความอยากนะความโลภความโกรธความหลงเนี่ยการยึดถือตัวถือตนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ยึดถือตัวไม่ไม่ยึดถือตนไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราก็จะไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิดสมุทัยนะส่วนนิโรธนะนิโรธก็คือความดับทุกข์ได้แก่ภาวะที่เข้าถึงเพื่อกำจัดอวิชชา นะ มรรคล่ะ มรรคก็คือปฏิปทาที่นำไปสู่ความดับทุกข์ก็คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ นอกจากนี้ใน พุทธธรรมเล่มนี้เนี่ยก็ยังมีการกล่าวถึงในเรื่องของ สาราณียธรรม สาราณียธรรมนี้ก็เป็นเอ่อเป็นความเมตตาทางกายนะ เมตตาทางวาจาเมตตาทางใจนะก็คือเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม นะ สาธารณโภคีนะการแบ่งปันเจือจานนะศีละ สามัญญะ นะศีละสามัญญตาสุจริตนะความประพฤติสุจริตแล้วก็ ทิฏฐิสามัญญตาก็คือความเห็นชอบ นะนอกจากนี้หลวงพ่อท่านยังได้ กล่าวไปถึงในหน้าเก้าร้อยเจ็ดว่าคุณธรรมที่เป็นหลักแท้นะก็คือศรัทธาคือศีลคือจาคะ และคือปัญญา นะในหน้าเก้าร้อยเจ็ด นะในหน้าเก้าร้อยเจ็ด เก้าร้อยเจ็ดก็คือ คุณธรรมที่เป็นหลักแท้ๆมีสี่อย่างคือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ศรัทธา คือความเชื่อความมั่นใจในปัญญาคุณธรรมความเพียรของมนุษย์ศีลการรู้จักบังคับควบคุมตนได้ซึ่งทำให้ตนอยู่ ในพฤติกรรมที่ถูกต้องจาคะความสละที่ พร้อมที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่นปัญญาตระหนักรู้เท่าทันถึงความจริงทั้งหลาย นะว่ามีการเสื่อมสิ้นไปตามเหตุตามปัจจัยเหล่านี้เป็นต้นวันนี้เป็นตอนที่สองนะของเอ่อ ของเอ่อพุทธธรรมนะพรุ่งนี้คงเป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันที่สามนะเอ้ยเป็นตอนที่สามซึ่งวันนี้หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาที่เอ่อ อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะที่กรุงเทพมหานครนะก็ ขออำนาจแห่งเดี๋ยวยังไงก่อนที่จะ ก่อนที่จะลาไปขอสรุปเป็นคำกรนิดนึงว่า พุทธธรรมนำเลิศประเสริฐยิ่งเป็นความจริงแน่แท้เป็นหนักหนาว่าความสุขนั้นเกิดจากการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนาเออตามหลักเกณฑ์ปฏิบัติมาอย่างแน่นอนทั้งการปฏิบัติถูกต้องต่อตนเองถูกต้องต่อสภาพแวดล้อมนั่นถูกต้องทั้งทางสังคมพันธุ์ถูกต้องทั้งทางธรรมชาตินั้นอย่างแน่นอนผู้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องย่อมมีชีวิตที่ดีงามเป็นแก่นสารคิดถูกวิธีอย่างนมนานคิดมีระเบียบมี กฎเกณฑ์การอย่างแน่นอนมีคิดแบบมีเหตุผลเจริญจิตคิดแบบมีกุศลดีแม่นมั่นอย่าไป หวนคำนึงถึงอดีตที่ผ่านมาเสียดายพลันอย่าไปเพ้อถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้นอย่างแน่นอนให้มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะการดำรงเป็นวัด ในสิงขรคือการความมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่อาทรนะ เป็น ธรรมสัญจรที่งดงามมีภาวะตั้งมั่นของดวงจิตที่เรียกว่าสมาธิเป็นแม่นมั่นภาวะที่จิตแน่วแน่ต่อสิ่งที่กำหนดพลันเออจิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งนั้นเอกัคคตาการที่จิตแน่วแน่และแนบสนิทนะก็เป็นสิ่งที่เป็นนิมิตมั่นไม่ฟุ้งซ่านไม่สับสายไม่วอกแวกตลอดกาลจิตนั้นคือย่อมเบิกบานสมาธิเอ่ย ในอริยสัจสี่ ทั้งหลายนั้นคือความจริงอันประเสริฐนั่นอย่างแม่นหมายคือทุกข์สมุทัยนิโรธ และมรรคแปดเช่นนั้นไง ที่องค์พระศาสดาไซได้ตรัสรู้ธรรม ส่วนสารานียธรรม ทั้งหลายนั้นคือความมีเมตตา ใน ในในในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมั่นนะมีสาธารณโภคีแบ่งปันกันมีศีละสามัญญตาประพฤติสุจริตเอ่ยมีทิฏฐิสา สามัญญตามั่นคือความเห็นชอบนั้นอย่างแม่นหมานคุณธรรมสำคัญอยู่มากมายคือศรัทธาศีลจาคะปัญญาไซอย่างแน่นอน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เอ่อพวกเราได้เอ่อมาได้ฟังนะการอ่านนะ เนื้อหานะในพุทธธรรมนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร นะแด่ โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอจง สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนานะและขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร